ก็สวัสดีครับอยู่กับ The Super นะครับ วันนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ The Land Project นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนท่านผู้ชมเนี่ยทำงานปลูกข้าวนะครับ หรือชาวนานะครับผมก็ The Land Project จะเป็นเซิร์ฟที่จะเปิดให้ทดสอบ beta test เร็วๆนี้นะครับผม อันดับแรกที่เราจะทำยังไงปลูกยังไงนะครับ อันดับแรกให้เราทับ จี พี เอส นะครับทับ จี พี เอส แล้วไปที่สถานที่ทั่วไปเลือกอันสุดท้ายนะครับ ร้านขายอุปกรณ์ทำงานนะครับมามาเลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านอุปกรณ์ทำงานแล้วนะครับ ให้เราเดินเข้ามานะครับ แล้วมากด N ตรงหน้าเคาน์เตอร์ตรงนี้นะครับ กด N แล้วไปอันสุดท้ายนะครับ Rice Seed สิบห้า ดอลลาร์นะครับ กดซื้อตามจำนวนที่เราต้องการนะครับอ่าผมซื้อมา สิบ อันนะครับ หลังจากนั้นซื้อมาแล้วให้เราออกมานะครับ ออกมาแล้วให้เราทับ จี พี เอส แล้วไปที่อาชีพเสริมนะครับ แล้วไปที่ชาวนานะครับ ชาวนานะครับอ่าแล้วเราก็เดี๋ยวจะขับรถไปที่บริเวณที่เขาให้ปลูกนะครับผม อ่ะนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงบริเวณที่เขาให้เราปลูกแล้วนะครับ เรามาเลือกที่รถไถคันเล็กก่อนนะครับ ขึ้นคันนี้ก่อนเลยนะครับ ขึ้นเสร็จแล้วสตาร์ทรถครับ แล้วก็ถอยลงมาครับ ไปบริเวณที่เขาให้ปลูกนะครับ อ่ะถึงบริเวณนี้อ่ะ ให้เราขับนะครับ แล้วกด Alternate หรือว่า เอ แอล ที นะครับ กดไปเรื่อยเลย กดไปเรื่อยครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม ปล่อยรถไหลไปเลย แล้วก็กด เอ แอล ที ไปเรื่อย มันก็จะปลูกให้เราเห็นไหมครับ อ่ะ หมดแล้วนะครับ นี่ครับ ปลูกให้เรา แล้วเราก็รอมันโตนะครับ รอมันโตสุดๆนะครับ แล้วเราถึงจะมาขับรถเกี่ยวนะครับ อ่ะอันนั้นผมก็ปลูกไว้แล้วนะครับแล้วนะครับ ให้เรามาขึ้นรถเกี่ยวคันนี้ครับ มาขึ้นรถเกี่ยวนะครับ ขึ้นรถเกี่ยวเลย อ่ะ ขึ้นรถเกี่ยวแล้วนะครับก็กด N start รถเหมือนเดิมนะครับ แล้วเราจะเกี่ยวยังไงนะครับ ให้เราไปที่หัวจุดอีกจุดหนึ่งนะครับเริ่มจากตรงนี้นะครับ เกี่ยวยังไง อ่ะ มาถึงแล้วนะครับ เราก็ไม่ต้องกดอะไรเลยครับ กดเดินขับเดินหน้าอย่างเดียวเลยนะครับ ขับช้าๆครับ ขับช้าๆ เห็นไหมครับ มันก็จะเก็บให้เราเองขับช้าๆ อย่าขับเร็วมาก ถ้าขับเร็วมากมันจะเก็บไม่ทันนะครับ ขับช้าๆ แล้วมันจะเก็บให้เราเองเลยครับช้าๆ ค่อยๆขับครับ เห็นไหมครับ มันจะเก็บให้เราเลย เห็นไหมครับ นี่ครับ แบบนี้เลยจะเป็นประมาณนี้นะครับ ระบบการเก็บนะครับ การเกี่ยว นี่ครับ เก็บให้เรา มันจะมีอีกต้นหนึ่งอ่ะเห็นไหมครับ มันจะเก็บแล้วมันก็จะเข้าตัวเรานะครับ กด Y ดูของในตัวเห็นไหมครับ มีอยู่ในตัวเรานะครับ โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ การทำงานเกี่ยวข้าวนะครับ หรือชาวนานะครับ ก็เพียงเท่านี้นะครับในการสอนนะครับ ก็ฝากเซิร์ฟเวอร์ The Land Project นะครับ ที่จะเปิดให้ทดสอบเล่น beta test เร็วๆนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Discord ของเซิร์ฟเวอร์ไว้ให้นะครับ ให้เข้ามาจอยเข้ามาเล่นกันด้วยกันนะครับผมก็ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิป